สวัสดีค่ะ สเตฟานี่ค่ะ main vocal ค่ะ
ลองก็จะรู้เล่นกับใคร จะเข้ามาข้างใน ใจของฉันมันโหดร้ายแค่ไหน
เราจะมาถามเร็วตอบเร็วโดยมีเวลาให้คำถามละห้าวินาที
เกลียดการตอบเร็วที่สุดเลยอะ
พร้อมไหมคะ
ได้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 ก็ได้
ห้า
อะไรทุกอย่างที่เป็นเส้น
สี่ สาม มันมันกว้างไปเอาอีก เอาอีก
บามา สีบอลบอลสว่างเลย
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา
ติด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 
หมดเวลาแล้ว หมดเวลาแล้ว ให้แก้ตัวอ่ะค่อยๆตอบ อ่ะ มา
เคยออดิชั่น เอส เอ็ม ติดรอบแรกแค่นั้นก็ดีใจแล้ว
เออ
นอนค่ะ
ทำไมถึงภูมิใจขนาดนี้คะสเตฟานี่
เพราะการนอนคือสิ่งที่ดีที่สุดมันฮิวเราได้ เพราะว่ากลางคืนไม่นอนเลยนอนกลางวัน ยี่สิบห้ายี่สิบหก นานจังอะ ก็เลยคิดว่าปีนี้ปีอะไรแล้วนะ
อ๋อ
ฝากผลงานที่จะออกล่าสุดนี้ด้วยนะคะ รับรองว่าบีบหนักกว่าเพลงที่แล้วแน่นอน อย่าลืมเต้นตามกันด้วยนะ ถ้ายังเต้นเพลงใหม่ไม่ได้เพราะยังไม่ปล่อยก็ไปเต้นเพลงเก่าก่อน
เฮ้ย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง ติ๊ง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 